ไม่โปรดติดเลยไม่กันนี่กันไล่วันแล้วไม่กล้า โอ้โหไม่ติดจริงอ๋อติดได้
พ่อจ๋าไปไหน
ฮะ
ไปไหน
อะไรก็
ไปไหน
ฮะ
ว่าไปไหนฟาเสือของอิด
ฮะ
ไปไหนฟาเสือของอิด ว่าไปไหนฟาเสือนามิด
ไปร้านค้าเนี่ย
ฟาเสือนามิดที่
น้ำอะไรอะ
ชานมไข่มุกสักแก้ว
ชานมไข่มุก
อ่า
เออได้
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋าไอ้นั่นกันนะ
ฮะ
ครีมอาบน้ำลูกมด
ฮะ
ครีมอาบน้ำมด ของลูกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าเอาครีมอาบน้ำทักขวดกันของลูกมด
ครีมอาบน้ำ
อ่า
อ๋อ
พ่อจ๋าพ่อจ๋า ไม่ต้องใหญ่มากนะครีมอาบน้ำมันเอาขวดกลางพ่อ
อะไรก็
ว่าครีมอาบน้ำมันไม่ต้องใหญ่มากเอาขวดเล็กๆพ่อ
เอาขวดเล็กๆพอ
ให้รถ อ่า
ครีมอาบน้ำขวดเล็ก ได้ อะไรบางขวดเล็กๆกินนี่ก็
ชานมไข่มุก
อ่า
ครีมอาบน้ำ
โอเค
อ่า
พอแล้ว พอไม่เปิดเจที
พ่อจ้าพ่อจ้า พ่อจ้าอีทิ้งกันเปิดลูกมด
ฮะ อะไรก็
เปิดลูกมดเอาใจเอ็มเปิดลูก
เปิด
อ่า
ใส่ได้ก็
ใจเอ็มใจเอ็ม
ใส่เอ็ม
พ่อจ้า พ่อจ้าเอาเรื่องกัน
เอ๊ะเอ๊ะมากันนะมามามากันนะ
อ๋อเดี๋ยวแม่จ้าไปเองก็ได้ค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวแม่จ้าไปเองก็ได้
เอาไปเองเหรอคนนี้เราไปยากกันดิ
ฮะ
ไปยากไปยาก
จากนะ
เออไปยากตั้งอยู่ตรงนั้นเลยเลยไหมดิ
ครับครับใบจากใบจากอยู่ไหนเราใบจากอ๋อนี่ ใบจาก อ๋อพี่อ้นเหรอจ่ายแต่ผมวันวันน้องใบจาก
อะไรก็
ใบจาก
ไม่เอาอย่าเส้นมากันเลยเอามาปลือแต่ใบจากเลยอีรูปไปร้อยเลย
อย่าเต้นกันเนอะ
แล้วก็เอออย่าเส้นกันเลยรูปปลือเลย
ครับครับ
ใช่แต่ใบจากได้แต่ใบจากจริง บาทกัน
เป็นเซไม่จ่ายทีเดียวบอกเขาใบจากไม่ว่าเขาอย่าเต้นกัน จ่ายไม่ยอมจ่ายทีเดียว อ่าอย่าเต้นเอา เนี่ยผมเอาตุ้งมากันเหรอพี่
ไม่ไหวเช็ค
อ๋อคุยเช็คกันนะ
แต่ก็เช็คกันเลยได้แต่ใบ มานี่มานี่ ไป
ครับ
กลับเราไปเจอกล้อง อยู่นี่เองก็ได้
แล้วผมพิษตรงไหน